สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวอำเภอกันนะคะ อำเภอประโคนชัยค่ะ วันนี้ท้องฟ้าโปร่งใสมากเลยสวย ดูในหน้าจอนี่สวยมากเลย นู่นเห็นพระจันทร์ด้วยหนูขาวๆนู่น อืมทำไมเห็นพระจันทร์ลอยอยู่เห็นไหมนั่นน่ะ สวยดิ ท้องฟ้าก็ขาวสวย สีฟ้าคราม เส้นทางไปประโคนชัยนะคะเส้นทางหมายเลขสองสี่ค่ะ ข้างทางมีมะขามแช่อิ่มขายมาจากเพชรบูรณ์นะคะ นี่มีหลายเจ้าเลย แช่อิ่มแช่อิ่มมะขามแช่อิ่ม เขตประโคนชัยไม่ค่อยมีนะคะมีแต่จากที่อื่นมาขายเป็นทีมเลยค่ะหนูทุกจุดเลยนี่ สองข้างสองข้างทาง อ๋อมีข้างเดียวมีข้างเดียว ตรงนี้ก็มีอีกจุดหนึ่ง โอ้มีหลายเจ้านะนี่ ต้องแวะซื้อแวะชิมแล้วนี่ ตรงนี้ยังไม่เห็นเจ้าของมาขายเลยค่ะ โอ้มาเป็นทีมเนาะมาตั้งจุดขายก็ดีเหมือนกันเนาะอาชีพทำมาหากิน คุยได้นะคะ <laughs> โชเฟอร์คุยได้นะคะ นี่นี่นี่บ้านนะ นี่แหละบอนบ้านนี่แหละ เจ๊ตุ๋ยอ่ะ ที่เราเคยมาเปลี่ยนแก๊สแต่ก่อนสมัยก่อนเราขายของอ่ะเคยมาเปลี่ยนแก๊สกับแก แกก็ ขับรถพาไปสุรินทร์วันนั้นอ่ะ รถตู้เขา แกก็กินเสริมอาหารนี้ด้วยเหมือนกัน ถึงแล้วค่ะประโคนชัยค่ะประโคนชัย ท่านใดไม่เคยเห็นประโคนชัยบ้าง ถึงแล้วจ้าสี่แยกไฟแดงนะคะเลี้ยวซ้ายเข้าตลาดนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้าตลาดเลี้ยวขวาเข้าโรงเรียนประโคนชัยวิทย์ ติดไฟแดงก่อนค่ะ เราเราจะไปธนาคารธกสนะคะ ไปต่อไปต่อค่ะ เลี้ยวขวาค่ะ ตรงนี้เป็นโรงพักนะคะ ตรงนี้จะเป็นโรงเรียนประโคนชัยวิทยาคมนะคะ โอวิทยาไม่มีคมเนาะประโคนชัยวิทยาคมมันจะอยู่ฝั่งนู้นนี่ใกล้ธนาคารออมสินค่ะ เดี๋ยวไปให้ถึงธนาคารก่อน ชมบรรยากาศรอบๆอำเภอประโคนชัยนะคะ ถนนตรอกซอกซอยค่ะ กล้วยตรงนี้ก็งามงามนะนี่ แดดจ้าเลยดูคนขับรถต้องเอามือบังนะคะแดดจ้ามากเลย แดดแดดร้อนกว่าสมัยก่อน บ้านสวยค่ะบ้านสวยค่ะโอ้ยสวยจริงๆค่ะ บ้านในตรอกซอกซอยของอำเภอประโคนชัยสวยมากๆค่ะมีร้านค้าเยอะแยะเลยค่ะ หากินไม่อดไม่อยากค่ะ เมืองไทยน่าอยู่นะคะมีของกินมากมาย ถึงจุดสี่แยกระวังซ้ายขวานะคะ ว่างไปต่อ บ้านหลังนี้ก็สวยอู้อลังการมากเลย ดอกทองอุไรนี่บานตลอดเลยเนาะ เว้นประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็จะเห็นบานเอง เกือบถึงธนาคารธกสแล้วนะคะ เลี้ยวไหนเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายนะคะ บ้านคริสเตียนเขาก็ใหญ่เนาะโบสถ์เขา เกือบถึงแล้วค่ะ ปลายธมมันคืออะไรอ่ะป้ายนั่นอ่ะ เป็น
ร่องน้ำเนาะปลายเนาะ
ไม่ใช่ชื่อร้าน ฮะ ไม่ใช่ชื่อร้านใช่ไหม
ปลายก็ร่องน้ำเลยเนาะ เดี๋ยวมันคือปลายแต่ตัวเสรนะปลาย
อืมปลายธม
โห
เห็นติด มันไม่ใช่ร้านอาหารเนาะ
เอ๊ะ
ถึงแล้วร้านไก่ย่างเกือบถึงแล้วค่ะธนาคารธกส โอ้นี่ตรงนี้เปิดร้านใหม่โอ้ ร้านเนื้อย่างมั่งนี่
นะ
อย่างงามเลย น้ำดื่มแพ็คละยี่สิบสามโอ้นี่โรงงานน้ำดื่ม พอแต่ไอ้นาไอ้ ไอ้อะไรนะ ไอ้หอมมาเอานี่เลยเอาไปวัดวันนั้นน่ะ ถึงธนาคารธกสแล้วค่ะทุกคนเนาะวันนี้คนเยอะเยอะหรือเปล่าเนาะนี่
เดี๋ยวฉันไปจอดร่มตรงนี้
ถึงแล้วค่ะนี่ค่ะธนาคารธกสนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนารีขอลง ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ จืด